CTR ก็ต่ำแถม CPC ยังสูงอีก โอ้โห โฆษณาแบบนี้นะคะเรียกว่าลอง cap bid ดูไหม หรือว่าลองทำ A/B testing ดูก็ได้นะ DIGIvocab by DIGITORY วุ้นแปลภาษาการตลาดออนไลน์ เชื่อเลยค่ะว่าใครหลายคนที่ได้ยินประโยคนี้ไปเนี่ยอาจจะมีอาการมึนงงกันไปเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าประโยคเมื่อสักครู่ที่ลี่ได้พูดไปนะคะ จริงๆเนี่ยอันเนี้ย แอบเอามาจากคำนึงนะคะที่เวลาลี่ consult หรือว่าให้คำแนะนำกับนักการตลาดออนไลน์นะคะ เราพูดกันด้วยคำย่อ เราพูดกันด้วยศัพท์แสงเต็มไปหมดนะคะ ซึ่งถ้าคนที่ทำการตลาดออนไลน์อยู่แล้วเนี่ยเขาก็จะเข้าใจในสิ่งนี้ทันที แต่สำหรับมือใหม่คนที่เพิ่งเริ่มต้นทำการตลาดออนไลน์ แน่นอนแหละว่าคุณยังไม่คุ้นชินกับคำศัพท์เหล่านี้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยนี่เขาพูดภาษาอะไรกันนะ ทั้งๆที่คำมันก็ดูเหมือนจะเข้าใจง่ายเนาะ แต่เราอาจจะยังไม่รู้ความหมาย เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพบกับ DIGIvocab นะคะ หนึ่งใน Podcast Series จาก DIGITORY นะคะ ที่จะเป็นเหมือนวุ้นแปลภาษาการตลาดออนไลน์ เชื่อเลยว่าบางครั้งได้ยินคำศัพท์มา หรือว่าไปเจอตัวย่อเนี่ย ก็ยังไม่เข้าใจว่ามันแปลว่าอะไร ไป search แล้ว อ่านแล้วก็อาจจะยังไม่เข้าใจอีกนะคะนั้น DIGITORY จะมาแปลให้ฟังค่ะ และอธิบายเพิ่มเติมให้กับคุณด้วย ประเดิมกันที่ EP แรกเลยดีกว่านะคะ ขอหยิบยกคำที่น่าจะพบเจอบ่อยที่สุดนะคะ ก็คือ CPC ค่ะ CPC ย่อมาจาก Cost per Click นะคะ Cost per Click หรือต้นทุนต่อการคลิกนั่นเองค่ะ ต้นทุนต่อการคลิกก็หมายความว่าคุณจะต้องใช้เงินโฆษณาไปเท่าไหร่เพื่อให้เกิดยอดคลิก 1 คลิกนะคะ เพราะฉะนั้นไอ้เจ้า CPC เนี่ยเขาก็จะมีสมการในการคำนวณเนาะ สมการในการคำนวณสูตรง่ายมากนะคะ จดได้เลย เริ่มต้นนะคะ คุณต้องเอางบโฆษณาทั้งหมดที่คุณลงไปมาหารด้วยจำนวนคลิกทั้งหมดที่คุณได้รับกลับมานะคะ มันก็จะออกมาเป็นต้นทุนต่อการคลิก 1 ครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นพอคุณหารออกมาแล้วเนี่ย คุณก็จะได้ตัวเลขออกมาเป็นหน่วยหนึ่งนะคะ ถ้าจะให้เห็นภาพมากขึ้นนะคะ ขอจำลองสถานการณ์ สมมุติว่าวันนี้นะคะ DIGITORY ซื้อโฆษณาโปรโมตตัวเองไปด้วยงบประมาณ 100 บาทนะคะ ได้ยอดคลิกกลับมาทั้งหมด 50 คลิก ลงไป 100 ได้กลับมา 50 คลิกนะคะ ลองเอามาใส่สมการนะคะ เอา 100 ตั้ง หารด้วย 50 นะคะ ออกมาเป็น 2 นะคะ ซึ่ง 2 เนี่ยแหละก็คือ CPC นั่นเองนะคะ 2 หน่วยเป็นบาทเนาะ หมายความว่า DIGITORY นะคะ มีต้นทุนต่อคลิกอยู่ที่ 2 บาทนะคะ เพราะฉะนั้นการคำนวณตรงนี้มาค่ะ บอกอะไรเราได้บ้างนะคะ แน่นอนแหละว่าเวลาคุณคำนวณมานะคะ สมมุติคุณคำนวณออกมาลอยๆ แค่ 1 ตัวเลข คำถามถัดมาที่จะเกิดขึ้นก็คือแล้ว CPC ต้องเป็นกี่บาทดีล่ะ ถึงจะคุ้มค่านะคะพอเจอคำถามนี้นะคะ หลายคนถามดีมาเหมือนกัน CPC ควรจะเป็นกี่บาทดีคะ ถึงจะไม่แพง นี่แนะนำอย่างนี้ก่อนเลยค่ะ อยากให้คุณลองย้อนกลับไปดูที่แคมเปญโฆษณาของคุณนะคะว่าแน่นอนล่ะคุณไม่ได้ทำโฆษณาแค่ตัวเดียวเนาะลองย้อนดูตัวเก่าๆนะคะในอดีตที่ผ่านมาดูซิว่าในแต่ละตัวเนี่ยคุณใช้งบโฆษณาไปเท่าไหร่และสร้างยอดคลิกได้เท่าไหร่นะคะดูเป็นรายชิ้นเลยนะโฆษณานะคะเสร็จแล้วลองหารกันกลับออกมานะคะลี่เชื่อว่าคุณจะได้ตัวเลขที่แตกต่างกันอาจจะสมมุตินะคะ2บาท3บาท5บาท1บาทบ้างนะคะที่มันแตกต่างกันซึ่งความแตกต่างนี้นะคะจะเป็นตัวบอกเราเองว่าอันไหนนะคะมีประสิทธิภาพดีที่สุดนะคะเหตุผลที่มันสูงเนี่ยต้องขอเท้าความเล่าให้ฟังก่อนว่าโดยปกติแล้วเวลาที่คุณซื้อโฆษณาค่ะไม่ว่าจะเป็นบน Facebook หรือว่าบน Google เนี่ยเขาก็จะมีระบบหนึ่งนะคะเป็นระบบในการจัดการนักโฆษณานะเรียกว่าระบบประมูลนะคะหรือว่าในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า bidding นะคะ bidding ระบบ bidding นี้นะคะคือการจัดการโฆษณาค่ะหรือเรียกง่ายๆเลยเคยไปแบบหรือเคยเห็นเวลาที่คนเขาไปประมูลสินค้าอะไรอย่างงี้กันไหมคะแบบว่าตั้งราคามาที่เท่านี้เนาะแล้วก็มีคนประมูลแข่งกันนะคะสุดท้ายแล้วคนที่ชนะการประมูลคือคนที่ให้ราคาสูงที่สุดถูกต้องไหมคะฉะนั้นระบบ bidding ก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนกันค่ะคือคุณสามารถบอกระบบได้ว่าคุณอยากจะ จ่าย CPC อยู่ที่กี่บาทนะคะหรือคุณประมูลได้เช่นสมมุติลี่บอกว่า เฮ้ย เงินน้อยขอลองที่1บาทก่อนได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะใส่ไปว่าขอประมูล CPC ที่1บาทนะคะระบบก็จะพยายามควบคุมนะให้โฆษณาของคุณเนี่ยแสดงผลได้มากที่สุดนะคะแต่พยายามใช้ ต้นทุนน้อยเพื่อให้ควบคุมค่าใช้จ่ายอยู่ที่1บาท ต่อคลิกให้กับคุณได้นะคะเพราะฉะนั้นการที่มันน้อยน้อยหมายความว่ายังไงนะคะขออนุญาตเปรียบเทียบกับการโฆษณาบน Google ละกันนะคะ สมมุติสถานการณ์ว่ามีคนที่กำลังแข่งขันซื้อโฆษณากับเราอยู่3คนนะคะ A B C A ประมูลที่ CPC ละ2บาท B ประมูลที่1บาทส่วน C บอกว่าขอประมูลที่50สตางค์ได้ไหมนะคะยังมีงบน้อยอยู่สมมุติสถานการณ์เป็นแบบนี้แน่นอนว่าคนที่ชนะการประมูลก็คือ A ถูกต้องไหมคะเพราะว่า A ให้สูงสุดเพราะฉะนั้นผู้ที่ให้สูงสุดนะคะประมูลสูงสุดแน่นอนว่าสิ่งที่เขาได้เนี่ยจ่ายมากกว่าก็จะได้อยู่บนพื้นที่ที่สูงกว่านะคะหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นพื้นที่ที่ดีกว่าโอกาสในการคลิกก็จะสูงกว่านั่นเองนะคะแต่ไม่ต้องตกใจนะคะ ระบบไม่ใจร้ายขนาดนั้นไม่ใช่ว่าคุณจะต้องเปย์เยอะๆเปย์หนักๆเพื่อให้ได้อยู่อันดับสูงๆหรือว่าจะต้องเสีย CPC สูงๆไปตลอดนะคะมันก็จะมีอีกตัวนึงนะคะที่เราเรียกว่าเป็นคะแนนคุณภาพเนาะตัวนี้เนี่ยบน Google ก็มีบน Facebook ก็มีนะคะเขาจะมีการตรวจสอบคุณภาพของโฆษณาของเราก่อนว่าโฆษณาที่ทำออกมาเนี่ยเป็นไปตามกฎที่เขามีให้หรือเปล่านะคะแล้วก็กลุ่มเป้าหมายของเรานะคะคนที่เห็นโฆษณาเนี่ยเขาชื่นชอบไหมถ้าเขาชื่นชอบนะคะหรือเรียกง่ายๆว่าผลตอบรับมันเป็นบวกอะเนาะ คะแนนเราก็จะดีขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะคะแนนคุณภาพของคุณนะถ้าคะแนนของคุณสูงก็อาจจะส่งผลให้อันดับของคุณโฆษณาสูงขึ้นได้นะคะโดยที่ไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูงขึ้นเสมอไปเนาะเรียกง่ายๆว่ามันมีการทวงอำนาจกันนะคะมีการคานอำนาจกันระหว่างคุณภาพและการใช้เงินเปย์นะคะ เอาละค่ะเรียกว่าตอนนี้ทุกคนก็น่าจะพอเข้าใจวิธีการคำนวณ CPC กันไปคร่าวๆแล้วเนาะแต่นะคะแต่อย่าเพิ่งนำ CPC ไปใช้เป็นตัวตัดสินทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะเพราะว่าในโลกของการตลาดออนไลน์เนี่ยเรายังมีเครื่องมือหรือว่ามีตัวชี้วัดอีกมากมายที่จะช่วยให้คุณตัดสินได้ว่าโฆษณาตัวไหนมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะ ลองนะคะ จินตนาการเหตุการณ์นี้ดูนะคะสมมุติคุณทำโฆษณาออกไปแล้วเนี่ยมีชุดโฆษณา A กับ B นะคะผลปรากฏว่าคุณลองไปคำนวณดูแล้ว A เนี่ยเสีย CPC อยู่ที่10 บาทในขณะที่ B เสียอยู่ที่5 บาทนะคะ ถ้ามองแบบผ่านๆเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ทำโฆษณาแบบ A แล้วค่ะเพราะว่าไม่คุ้มราคาแพงมากนะคะแต่ในความเป็นจริงแล้วเวลาที่คุณจะวิเคราะห์ข้อมูลอะไรสักอย่างนึงเนี่ย คุณไม่ควรจะมองแค่ด้านเดียวคุณต้องล้วงข้อมูลเข้าไปให้ลึกกว่านี้นะคะการที่ CPC สูงไม่ได้แปลว่าโฆษณาชุดนั้นเนี่ยจะไม่ดีเสมอไปนะคะสิ่งที่คุณต้องไปดูต่อด้วยก็คือคุณลองดูต่อสิว่าโฆษณาตัวนี้พอมันมีคนคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยสมมติคลิกเข้าไปเว็บไซต์ค่ะคุณต้องเช็คต่อด้วยว่ามีคนสั่งซื้อสินค้าจากโฆษณาชุดนี้หรือเปล่าหรือถ้าเกิดคลิกแล้วเป็นการคลิกให้เข้า inbox นะคะคุณก็ต้องไปเช็คต่อด้วยว่าโฆษณาตัวเนี้ย cost per click มันจะแพงแต่มันอาจจะสร้างยอดขายให้คุณหรือคุณสามารถปิดการขายผ่านทาง inbox ได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่ามองตัวเลขแค่ด้านเดียวเนาะอย่างที่ลี่บอกไปเอาละค่ะวันนี้ก็จัดหนักจัดเต็มกันไปเนาะกับความหมายของคำว่า CPC นะคะแต่ว่า CPC ไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะคะที่คุณควรจะต้องรู้มันยังมีคำศัพท์อีกมากมายที่คุณควรจะต้องรู้นะคะเพราะฉะนั้นขอฝาก DIGIvocab ไว้ตรงนี้เลยนะคะหนึ่งใน Podcast Series จาก DIGITORY ค่ะ